สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาค่ะ วัตถุดิบมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะ มีแต่กะหล่ำหัวเดียวค่ะ แล้วแล้วข้อยก็เอากะหล่ำมาล้างค่ะ มาบีค่ะ พอแต่ล้างแล้วแล้ว เฮาก็เอากะหล่ำมาพักสะเด็ดน้ำไว้เนาะค่ะ เวลาเฮาเอาไปทอดน้ำมันซะก่อนค่ะ ก่อนสิผัดมันจั่งบ่น้ำมันดีดใส่เนาะค่ะ น้ำมันที่ข้อยใช้ทอดมื้อนี้ข้อยก็สิใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเนาะค่ะ แล้วข้อยก็เอากะหล่ำที่พักสะเด็ดน้ำไว้เอาลงมาผัดใส่น้ำมันจักหน้อยหนึ่งค่ะ พอผัดพอว่ากะหล่ำสลดแล้วข้อยก็สิพักไว้ค่ะ พักไว้จักคราวหนึ่งข้อยก็มาเฮ็ดเครื่องปรุงเลยค่ะ เครื่องปรุงมื้อนี้ก็สิมีน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลเนาะค่ะ มื้อนี้ข้อยใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ ข้อยว่ามันบ่นัวปานใด ข้อยก็เลยสิเหยาะรสดีไปนิดนึงค่ะ ผัดผัดผัดปะลิ่นปิ้นปั๊บเรียบร้อย ซิมเบิ่งรสชาตินัวก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ แล้วเฮาก็สิมาโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาค่ะ เมนูนัวๆกับครัวจิรพรรณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ